ท่านครับ อย่าลืมออมมือด้วยนะครับ ถ้ารูทตายแล้วก็ผมและพวกเมจจะไม่คุยกับท่านทั้งเดือนเลยคอยดู ตั้งเดือนหนึ่งมันจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอ เอาล่ะ ตั้งใจฟังที่ฉันจะบอกนะ ถ้านายบาดเจ็บจะสามารถรักษาเวทให้หายได้ แต่เวทจะรักษาไม่ได้ถ้านายตายไปแล้ว ตายเลยเหรอ ถึงแม้นายท่านจะบอกให้บองมือให้ก็เถอะ แต่ก็ระวังตัวด้วย โอเคนะ เอาละถ้านายมีความตั้งใจแล้วก็ไม่ต้องลังเลโจมตีเข้ามาได้เลย ครับท่าน ไปแล้วนะครับ และเองจะบอกไปเพื่อ เปิดก่อนได้เปรียบ ต้องรีบเข้าประชิดตัวให้เร็วที่สุด ผมต้องเสริมกำลังให้กับร่างกายเพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นอีก เพื่อที่นายท่านจะได้ตามไม่ทัน ถ้าผมซัดเน้นๆเข้าที่ช่องท้อง ต่อให้เป็นนายท่านก็ไม่หา ต่อให้เป็นนายท่านก็ไม่น่าจะยืนไหวแน่ สำเร็จ โดนเต็มๆเขาโจมตีกลับมา นั่นเขาแค่รูด แบบนี้มันล้อเล่นกันใช่ไหม อาจจะแค่บังเอิญก็ได้ เลยจะผมเกือบตายเลย คุณไม่เป็นไรนะคะ ต้องขอบคุณคุณจีจี้แล้วนะ ก็เคยได้ยินมาบ้างว่าเขาแข็งแกร่ง แต่ไม่คิดว่าจะพูดคำเดียวเลยว่าไม่อยากจะลองอีกแล้วทำไมคุณรูทถึงอยากแข็งแกร่งขึ้นล่ะคะ คุณไม่มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าคุณจะพยายามหนักแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนคนที่มีพรสวรรค์ได้หรอกค่ะ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ผมอยากจะปกป้องคนสำคัญที่สุดของผม และผมอยากจะเป็นกำลังสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากผม นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุด ยูปักธงไปอีกหนึ่งดอก ถ้าคุณไม่คิดมากแล้วก็ พรุ่งนี้ฉันขอไปดูคุณฝึกด้วยได้ไหมคะ ฉันอยากเห็นตอนที่คุณรูทกำลังฝึกหนัก ว่าไงนะ เธออยากจะมาดูด้วยกันเหรอ ใช่ครับ เธอขอมาแบบนั้น ถึงแม้ว่าจะดูผ่านหน้าตาห้อง แต่การที่คุณหนูสนใจเรื่องข้างนอก คุณจีจี้ครับ คุณร้องไห้ทำไม เข้าใจแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน เตรียมตัวมาให้ดีล่ะ ครับ เข้าใจแล้วครับ ถ้าเป็นเรื่องของคุณหนูแล้วก็ เขามักจะอ่อนโยนเสมอ เอาละ คุณจีจี้ ผมก็จะขอทุ่มสุดตัวด้วย แล้วทำไมคู่ต่อสู้ของผมถึงเป็นท่านล่ะ แล้วทำไมทุกคนถึง มีปาร์ตี้กันเหรอ ดูเหมือนว่าจะสนุกกันสินะ อาจจะมีคนตายเลยได้นะ เอาละถ้านายทนการโจมตีของนายท่านได้ถึง10วินาที นายชนะ โอเคไหม ครับ โอเคก็บ้าแล้ว บอกให้ชัดเจนก็ได้ครับ ว่าให้ผมไปตายซะ พยายามให้เต็มที่นะคะ คุณ อย่าลืมยั้งมือด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณเอาจริง ฉันไม่อยากจะคิดเลย ว่าสภาพของรูทจะเป็นยังไง ไม่ต้องห่วง ถึงจะเห็นแบบนี้ แต่ฉันก็ชำนาญด้านการยั้งมือนะ ใครก็ได้เอาทิชชู่มาหยิบผมออกไปจากตรงนี้ที แต่ว่า ป๊าป๊าคุณรูท พยายามให้เต็มที่นะคะ ฉันคอยเอาใจช่วยอยู่นะคะ โถ่เอ้ย เธอน่ารักเกินไปแล้ว ทีนี้ฉันก็หมดสิทธิ์ที่จะหนีแล้วนะสิ โอเค เริ่มได้ อย่างแรก ต้องสร้างระยะห่าง ฉันต้องเน้นไปที่การถ่วงเวลาให้ได้10วิ ท่าน ไม่ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เวลาแค่10วิหนีเขาไม่พ้นได้ไง นายท่านใช้พลังขนาดนี้มันผิดกฎไม่ใช่เหรอ บางทีนายอาจจะพยายามทำให้คนหนูประทับใจจนเกินไป ก็เลยไม่ได้เน้นไปที่การต่อสู้เป็นหลัก พูดอย่างกับว่าผมมีเวลาไปทำอย่างนั้นเลยงั้นแหละ คือว่านะ ครั้งหน้าคุณคิดว่าคุณจะลดระยะห่างลงได้ไหมคะ การโจมตีครั้งแรกมันเป็นกลลวงค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่คุณแพ้คือการที่คุณก้มลงและขยับถอยหลัง กลลวงที่ว่านี่เมื่อไหร่เหรอครับ ฉันไม่ได้มองเห็นทุกอย่างเหมือนคุณหนูหรอก ตามที่ฉันได้ยินมาดวงตาของคุณหนูเฉียบคมหาได้เปรียบ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ บางทีผมอาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับการโจมตีของนายท่านจากคุณหนู คุณหนูครับ มีอะไรที่คุณหนูสังเกตเห็นอีกไหมครับ เริ่มได้ ครั้งสุดท้ายผมพลาดที่ผมพยายามจะทิ้งระยะห่าง ฉันคิดว่าควรที่จะรีบเข้าประชิดตัวเขาให้เร็วที่สุด ถ้าคุณเข้าประชิดตัวแล้วก็ร่างกายและกล้ามเนื้อใหญ่ๆของเขาจะเป็นจุดบอดทำให้การโจมตีของเขาช้าลง คุณหนูพูดถูก ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันหลบได้สบาย อย่าประมาทเพราะคิดว่าคุณสามารถหลบการโจมตีของเขาได้นะ ขอร้องละตั้งใจสังเกตการโจมตีลวงของเขาด้วย ตอนนี้ผมใจเย็นและสังเกตดีๆ จะเห็นเลยว่ามันเป็นการเสแสร้ง ครั้งที่แล้วผมแพ้เพราะท่านี้สินะ คราวนี้ผมจะก้าวไปข้างหน้า ใช่ ผมใช้ประโยชน์จากกลลวงของเขาเอง หลังของเขาเปิดกว้าง ผมชนะแล้ว ทรงตัวไม่อยู่แล้ว อย่าบอกนะ นี่ก็กับดัก หมดเวลา ครบ10 วิแล้ว รูทชนะ น่าเสียดายจริงๆ ถ้ามีเวลาอีกสัก2 วิ ชัยชนะก็จะเป็นของฉัน เย้ อารมณ์ไม่ถึงครับ คุณหนู ผมทำได้แล้วครับ ผมเอาชนะนายท่านได้แล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับคุณหนู ดีใจเวอร์เกิน โทษทีนะ พอดีฉันยินดีมากเกินไปหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของรางวัลสำหรับผู้ชนะนะ รูท เธอควรจะภูมิใจกับความสำเร็จในครั้งนี้ให้มากๆหน่อยก็ได้นะจ๊ะ นายทำได้ รูท หลบการโจมตีของนายท่านภายใน 10 วินาทีได้ แม้แต่จอมเวทที่ดียังนับว่าเป็นเรื่องยากเลย คุณจีจี้ งั้นครั้งหน้าเพิ่มเป็น 20 วินาที อะไรนะ เดี๋ยว หมายความว่าไง โอ้ย เล็บของคุณมันกำลังจิก รูท นายเป็นแค่พ่อบ้านและถุงเลือดของคุณหนู เพื่อให้นายไม่ลืมว่านายยังอยู่ในฐานะ เข้าใจแล้วครับ ได้โปรดหยุดเถอะ ที่ผมผ่านการทดสอบได้ เป็นเพราะคำแนะนำของคุณหนู ขอบพระคุณมากครับ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เป็นผลมาจากการฝึกหนักของคุณรูทเองต่างหาก ไม่หรอกครับ เป็นเพราะคุณหนูต่างหาก ไม่ค่ะ เพราะรูทคุงพยายามฝึกหนักต่างหาก เพราะคุณหนูต่างหากครับ เพราะคุณรูทต่างหาก ไม่ครับ ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณหนู จากนั้นเราก็เถียงกันตลอดว่าชัยชนะในครั้งนี้เป็นเพราะใคร โอเค มันเป็นชัยชนะของเราทั้งคู่ พี่ชาย วันนี้สนุกมากเลยค่ะ พี่ชายเหรอ ขอโทษค่ะ คือหนูเป็นลูกคนเดียว หนูอยากจะมีพี่ชายสักคน จนกระทั่งได้เจอกับคุณพี่ ใจของหนูมันก็ จะรังเกียจไหมคะ ถ้าหนูจะขอเรียกว่าพี่ชาย น่ารัก ถ้ามีเธอเรียกผมว่าพี่ชาย ผมควรจะมีความสุขเลย แต่ว่า รูทคง ได้ไหมคะ สายตาอาฆาต <laughs> โอเค ขอบคุณครับที่รับชม <laughs> ตายแล้วรูทแกว่าแกตายแน่ <laughs> แกไม่รอดแน่ ถ้าสโนว์ได้รู้ ถ้าสโนว์รู้ความจริงนะ แกไม่รอดแน่ <laughs> ล้อเล่นครับ จริงๆมันไม่ขนาดนั้นหรอก โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้า โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย